ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม August night กันนะครับทุกคน เดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคมนะครับ เราก็อยากจะลองเล่นเกมที่มันมีคำว่า August พอดีเป็นเกมชื่อว่า August night ก็เลยลองมาเล่นกันดีกว่าครับทุกคน ฮะ เสียงอะไรอะฮะ ทำไมชักโครกไปอยู่งั้นนะ มันห้อยอย่างนั้นนะ Oh my god ฮะ นี่คือความฝันแล้วเนี่ย เราฝันอะไรไปเนี่ย บ้าจริง ฝันแม่งประหลาดเป็นบ้า ไป ปิดได้ไหมอะรำคาญอะเสียงแม่งน่ากลัวมากเลยอะทุกคน ฮะ นาฬิกาบ้าอะไรล่ะ โทรศัพท์ ไป ข้างหน้าจะมีอะไรไหมนะ กด E ค้างหรือไม่งั้นก็คลิกเมาส์ขวา อ๋อ โทรมามีอะไร โทรมาแค่นี้ โทรมาค้างเงี้ยเหรอ ป้า โทรมาทำไม อันนี้เข้าได้ไหม ไม่ได้ เข้าได้ไหม ไม่ได้ ไปทำไงต่อ ไปทางไหนต่อ เกลียดเสียงแม่งว่ะ เชี่ย โคตรมืดเลย มองแทบไม่เห็นเลยทุกคน ฮะ ทำไมมันสีแดงได้วะ เชี่ย แล้วมันเป็นรูปแบบผีอะ ปิดได้ไหมทุกคนกลัว ฮะ ใครเคาะประตูวะ ฮะ ใครมาเคาะประตูหน้าบ้านวะเนี่ย เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้ เปิดได้ไหม ไม่ได้ งั้นส่องดูดิ มีอะไรปะ ฮะ อะไรวะน่ะ เหมือนมีอะไรกระพริบอยู่ตรงมืดๆอะ ใช่ไหม ใช่ ดูอีกรอบดิ มีปะ เอ้า หายไปแล้ว ไปไหนเนี่ย ชิบหายแล้วทุกคน มันอยู่แถวนี้ปะวะ อีกรอบดิ อีกรอบ เฮ้ย เชี่ย แม่งมาอยู่หน้าประตูแล้ว ชิบหายละ ชิบหายละ อีกรอบ อีกรอบ เสียใจอ่ะ นึกว่าจะมีแบบ ปุ๊บ เชี่ย ตอนแรกกำลังจะเสียใจเลย หาอยู่ดีก็พุ่งมาไอสัตว์ อย่าร้องไห้นะไม่ร้องไห้นะครับ คนดีไม่ร้องนะคนดีไม่ร้องนะ โอ้ ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง หัวเราะหรือร้องไห้อะลูก อะไร เราต้องเข้าไปในห้องนี้จริงดิ ว้า มันหัวเราะหรือร้องไห้ เชียร์ออกไม่ได้ ฮะ เมื่อกี้มันตัวเหี้ยอะไรเหรอ ฮะ อะไรอ่ะมองไม่เห็น เชี่ยตัวอะไรวะ เอ้าเงียบ โอ้ ประตูเปิดแล้ว โอเค ไปต่อ อุ้ยปีเตอร์ โอ้โห ไม่มีอะไร ขอดูปีเตอร์แป๊บเฮ้ยปีเตอร์สวัสดีครับปีเตอร์ โหแล้วแม่งทำอย่างละเอียดด้วยนะปีเตอร์ เหมือนเจงเวอร์น่ากลัวเนี่ย แล้วเราต้องไปไหนต่อ เฮ้ยตอนนี้ทีวีกลับมาเป็นสีเดิมละ ไม่ตอนนี้เราไม่เห็นตัวเองในกระจก ปิดไม่ได้รำคาญเสียงมากเลยอะ ปิดได้ปะอันนี้ดูได้ไหม โอ้ไม่มีอะไร อย่านะ แล้วไป ดูรอบดูรอบ ไม่มีอะไร ดูรอบปะ ไม่ดีกว่า ไปต่อ ห้องนี้ไปไม่ได้ เอ๊ะ ห้องนี้ไฟเปิดแล้วห้องน้ำเปิดอะไรอะ รีโมทเหรอ แล้วรหัสคืออะไรวะเนี่ย น่าสนใจ อยู่ไหนวะเนี่ย ห้องมันดูสว่างขึ้นไหม หรือว่าคิดไปเองวะ ใช่ไหม โอ้ห้องสว่างมาก ปิดได้ไหมไม่ปิดไม่ได้ เฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรน่าจะเป็น ให้แก้ไข puzzle ปะ A B C D E เท่ากับ180แล้ว A คือเลข6 B คือ37 A C E น่าจะเอาตัวท้ายนะ A คือ6 C คือยังไม่มี E คือ8น่าจะต้องเอา A B C D E เนี่ยบวกกันให้180แป๊บนึงนะครับโอเค A C E เท่ากับ638เพราะว่าไอ้ตัวสุดท้ายมันจะเหลือ43ใช่ไหม638 638โอ้บรรยากาศคือแบบ วังเวงมาก โอเค รหัสก็คือ638ถูกต้อง ฮะ อะไรอ่ะ เชี่ยขนลุกมากไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์ โอ้โห ปีเตอร์แล้วแม่งแบบเป็นรูด้วยคนที่แบบ ไม่ชอบรูนี่ก็คือแย่เลยอะคนกลัวรูอะ โอ้โหน่ากลัวมากเลยอะ ห้องกลับไปเป็นสีแดงแล้ว ทำไงวะเนี่ย เชี่ยน่ากลัวว่ะ ฮะ ฮะ อะไร อะไรวะนะมันเกิดเรื่องบ้าอะไรบ้าบอ ไปต่อทุกคน โอ้โหแล้วแม่งแบบ ทางคือแบบ ไกลสุดลูกหูลูกตามากไกลชิบหาย โหแล้วจะถึงไหมอะ เดินไกลมาก เดินจนแบบ เมื่อยอะเดินลงไกลขนาดนี้เมื่อยแน่นอนแต่สิ่งอะไรที่มันเหนื่อยที่สุดคือการเดินขึ้นนี่แหละครับเหนื่อยกว่าไปครับจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว โอเคเข้ามาโอ้ ฮะ เกิดอะไรขึ้นวะ เราอยู่ไหนเนี่ย ไฟกระพริบแม่ง เป็นภาพ Where Amy อยู่ไหน นี่ความจริงหรือความฝันกันแน่ นั่นน่ะสิ ความจริงหรือความฝันกันเนี่ย โอ้ บรรยากาศแบบอพาร์ตเมนต์สยองมากเลยที่เนี่ย ห้องแม่งแดง เอ๊ะ อ๋อตกใจนึกว่ามีคนอยู่ไม่มีอะไรปะไปกันต่อ ทำอะไรได้บ้างไม่น่าทำอะไรได้ เสียงอะไรวะ ใครเคาะประตูอ่ะใครทำอะไรอ่ะ ใครทำอะไร เสียงอะไรวะ โอ้เสียงโทรศัพท์ อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไกลน่าจะ ยังไม่ถึง น่าจะชั้นนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจหรือชั้นล่างนี่แหละ น่าจะชั้นนี้แหละชั้นนี้แหละชัดเจน แต่เข้าไปไง เอ๊ะ หรือชั้นนี้วะ เสียงแม่งเดาไม่ถูกเลย อ๋อนี่ไงนั่นไงนั่นไงนั่นไงใช่ไหม น่าใช่นะ แล้วตรงนี้มีเครื่องรางอะไรก็ไม่รู้อะ นั่นไงนั่นไง เปิดไม่ได้ เอ้ยนั่นไงโทรศัพท์ แล้วเข้าไงอะ เข้าไม่ได้ล็อก แล้ว เข้าไปยังไง เข้าไม่ได้ ไปต่อทุกคน ฮะอะไรอะ ตัวอะไรวะน่ะ เชี่ยมันกระดิกหัวได้ด้วย เชี่ย น่ากลัว มันเหมือนมันจะขยับเข้ามาปะไม่ แล้วเราต้องไปไหนต่อ เข้าไม่ได้อย่าบอกเราต้องขึ้นไปข้างบนอ่ะ น่าจะเปิดไม่ได้อ่ะเดินลงไปข้างล่างก่อน มันจะไปยังไงวะนะ ดูอะไรไม่ได้เลย ขึ้นไปข้างบนปะ เดินลง มา10 นาทีละ เกิดอะไรขึ้น เราต้องขึ้นไปสุดๆไหมใช่ไหม เราต้องขึ้นไปชั้นบนสุดเลยปะ อันนี้ดูไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย อ๋อนี่ไง ประตูเปิดละ น่าจะต้องเข้าไปทางนี้นะ ให้เรา น่าใช่ เข้าไปก่อน ทำอะไรได้บ้าง เฮ้ย ใครเคาะประตูวะ แม่งเอ้ย เปิดดิ เปิด เปิด ไม่เปิดอ่ะ เคาะประตูไม่ใช่เหรอ อยากมีเรื่องกับผมเหรอพี่ เข้ามาดิ ล้อเล่นผมล้อเล่นนะ เดี๋ยวเล่นนะครับ โอ้แล้วมืดมากเลยทุกคน เชี่ย มืดมากมองไม่เห็นเลยครับทุกคน บาแล้ว เอ๊ะ ฮะ เอ๊ะ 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 อยู่นี่ได้ไงวะ งง โอ้ มืดมาก ไม่มีไฟฉายเลย มืดเหลือเกิน ไปไหนต่อ ไปมืดๆน่ะนะ มองไม่เห็นอะไรเลย ฮะ ฮะ อยู่ดีไฟมาได้ไง เอ๊ะ นี่มันโถส้วมที่เราเคยเห็นใช่ไหม แบบในฝันของเราอะ เอ๊ะ เก็บกุญแจไปแล้ว กุญแจ เฮ้ย กุญแจของอะไรอะ แล้วกูออก ยังไงเนี่ย โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย เชี่ยมัน เชี่ยเชี่ยเชี่ย เราต้องเดินเข้าไปจริงเหรอวะ อ้าว กูอยู่ดีได้ไงเนี่ย บ้าเอ้ยนี่กูอยู่ฝันวะเนี่ยนี่เราฝันหรือเปล่าเนี่ย มันเป็นฝันที่ จริงมากๆเลย ฝันอะไรวะเนี่ย เมื่อไหร่กูจะตื่น แล้วนี่ต้องทำไงต่อ นี่คือฝันใช่ไหม บอกฉันสิ นี่คืออะไรอะไฟ เออ คือเมื่อกี้บอกว่าให้เปิดไฟให้ครบ4ดวงใช่ปะ ใช่ไหม เปิด ใช่ไหมเออนี่ไงมันบอกว่าเปิดไฟครบ4ดวงประตูจะเปิด แล้ว ยังไงเปิดยังไงอะ ทำไงอะ อย่างนี้เหรอ เปิด เปิดดิเปิด เอ้าไม่เปิดอ่ะ มันไม่เปิดให้อ่ะ แล้วจะออกยังไงเดี๋ยวทุกคน เปิดดิเปิดไม่เปิดให้อีก ต้องเดินถอยหลังปะลองเดินถอยหลังดู เอ้า อะไรวะเนี่ย เดินถอยหลังได้เลยเหรอ ใครเคาะประตูอีกใครเคาะกรงอ่ะ โอ้ my god อันนี้คือกุญแจที่เราได้คือเป็นกุญแจของ ประตูที่หน้าโทรศัพท์ปะใช่ไหม บอกสิว่าใช่ต้องใช่แน่ๆ เชี่ยมันจะจบอีกนานไหมในเกมเหี้ยเนี่ย โอ้โหน่ากลัวว่ะ เอ้า ประตูเปิดแล้ว เอ้า โอ้ยไปรับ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  รับ ฮะ ในที่สุดฉันก็ตื่นได้สักที เพราะว่าตัวเองเนี่ยอยู่ที่สระน้ำร้างเปียกโชกไปด้วยเหงื่อและ เต็มไปด้วยความหวาดกลัวสั่นสะท้านมากๆเลยตอนนี้ นั่นมันคืออะไรนะ แล้วฉันอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน มันรู้สึกเหมือนจริงมากๆเลย มันเหมือนจริงจนคิดว่า นี่มันไม่ใช่ความฝัน แต่ ฉันจำอะไรไม่ได้เมื่อไปถึงตรงนั้นฉันไปตอนไหนฉันจำอะไรไม่ได้เลยก่อนนั้นก่อนที่จะตื่นมาจากห้องนั้น ฉันอยู่ที่นั่นจริงๆหรอ ฮะมันคืออะไรอ่ะ ตื่นมาอยู่ที่นี่เหรอสนามหนึ่งโชคเนี่ย ฝันร้ายได้จบลงแล้ว จริงๆเหรอ นี่มันจบแล้วจริงๆใช่ไหม ฮะ หรือว่า ยังมีต่ออีกเหรอ หรือยังไง จบแล้ว จบแล้วอันนี้คือจบจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอ้เกมสั้นมากเลยทุกคนครับจบไปแล้วครับเกม August Night นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับเป็นเกมสั้นๆที่รู้สึกว่ามีความกดดันพอสมควรนะครับเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวเราไปรอชมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับหวังว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรหรือจะทำอะไรเนี่ยไว้เจอกันใหม่ครับวันนี้ขอตัวไปแล้วบ๊ายบาย